เข้ามาในห้างยามเช้าจะเจอเซเว่นละเซเว่นอีเลฟเว่น ก็มีแอร์เย็นสบายนะ เดินกันเดินกัน เดินชมเดินชม นะ ร้านอาหารส่วนใหญ่กำลังเตรียมเตรียมเพราะว่ายังเช้าอยู่เนาะดูภาพบรรยากาศสวยๆ ตรงนี้มันจะมีทางไปออก เอ็ม อาร์ ที ใต้ดิน แอร์ก็เปิดอย่างนี้ตลอดเลยนะแต่ว่า เอ็ม อาร์ ที เหมือนก็จะเปิดแค่ช่วง กี่โมง หกโมงเช้านะ ไป โซ อีสาน Coffee Restaurant นี่ก็ประตูอีกด้านหนึ่ง ประตูด้านหน้า สัญญาณสัญญาณ ดูภาพดูภาพสวยๆนะ ภาพสวยๆเพราะว่าหลายห้างยังไม่ได้เปิดอันนี้ เอ๊ะเรานี่ใช้อันนี้มาตกแต่งสวยงาม อ่าสวยนะต้นไม้ ต้นไม้จริงนะ แล้วก็ใช้ลูกไอ้นี่มาแต่งสวยงามแล้วก็เป็นเก็บความชื้นความเย็นให้ต้นไม้ อากาศกำลังดีนะว่าห้างข้างบนยังไม่เปิด ยังไม่เปิดยังไม่ถึงเวลายังเช้าอยู่ ไปดูข้างในกันเขาตกแต่งสวยๆกัน ไปค่ะไปค่ะ เดินกันเดินกัน เก้า เก้าบวกอีกห้า เก้าบวกห้าก็ประมาณสิบ สิบ สี่เนาะ อันนี้สัญลักษณ์ของอะไรคะทาโก้ ทาโก้เบล ทาโก้ทาโก้ทาโก้เบลคืออะไร เป็นอาหารแถบอันนี้หรือเปล่าเอ่อ แถบเขาเรียกว่าอะไรนะตอนนี้เป็นเดือนรอมฎอนด้วยนะถ้าถ้าจำไม่ผิด รอมฎอนก็เป็นเดือนของ ของชาวมุสลิมเนาะ อันนี้ everyday เอ่อร้อยยี่สิบเก้าเป็นเหมือนอาหาร อาหารทางทางเอ่อ อะไรนะเขาเรียกอะไรเอเชีย เอเชียภาคเนี้ยภาคเอ่อ เอ่อมุสลิมอ่ะเออชาวมุสลิมเขาจะถือบวชอยู่นะ กำลังจะออกบวชแหละช่วงนี้เนี่ย อันนี้ก็จะออกทะลุไปนู่น Coffee Club Coffee Coffee Club นะ มาเดินดูซิทะลุไปถึงนู้น อ๋อ ร้านนี้ยังไม่เปิดโอเคมีบางร้านก็เปิดแล้วแต่เช้าเลย แหมเป็นเบรคฟาสต์ยามเช้า นะดีจังเลย อากาศกำลังสบายสบาย ข้างในก็มีกิจกรรมนะเนี่ยมีเด็กๆนักศึกษามาทำอะไร เดี๋ยวเนี่ยของ Korea Korea อ๋อมีกิจกรรมของนักนักศึกษา นักศึกษามาทำงานอะไรกันจ๊ะ อืม น่าจะเป็นเอ่อเปิดบูธเปิดบูธ บูธน่าจะเป็นผ้าไทยสินค้าไทย ข้างนอกไม่มีแอร์นะเดี๋ยวเราไปเดินดูข้างนอกกัน นะขอบคุณนะจ๊ะน้องเซลองไป ไปต่อไปต่อไปต่อมุมนู้น อืม ไปต่อมุมนู้นกัน เดี๋ยวยายจะได้เก็บวิดีโอเรื่องของ อมีเพลง อ๋อมีเพลงไม่เอา ถ้ามีเพลงเราไม่เอา เราขี้เกียจนั่งปิดเปิดเสียง <laughs> เออมันต้องมีเพลงอยู่แล้วอะเนาะเออมาชมบรรยากาศ ร้านยังไม่เปิดเลย เออ กำลัง T ที พี ที เออปัชนา thank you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  ฟองอะไรนะ ฮงกะพีเหรอ อาริยา thank you hi thank you good morning morning everyone อันนี้ร้านเขายังไม่เปิดนะคะเขาเพิ่งจัดร้านอยู่ อือฮึ กำลังจัดกำลังจัดกำลังจัด กรีกรีขับ โอ้โห กรีขับก็เป็นกรีกโยเกิร์ตแน่ๆใช่ไหม order here อือฮึ ของกินของกิน เออ ไป ไปเดินดูอีกมุมหนึ่งนะคะ มุมนี้ มุมนี้ก็เป็นเสื้อผ้า ร้านยังไม่เปิดนะคะ สังเกต ว่าประตูยังค้างอยู่ครึ่งหนึ่ง ด้านบนยังขึ้นไม่ได้ เพราะว่า ยังไม่ถึงเวลาเจ๊พร เจ๊พร สวัสดีเจ๊พร มาเดินเล่นในห้างยามเช้า <laughs> ร้านยังไม่เปิดกันนะคะ นี่ของกิน ห้าสิบ fast sale โยเกิร์ตนี่ แล้วก็มีโยเกิร์ตแบบนี้ หยอดเหรียญหยอดเหรียญ น่าจะหลายตังค์สี่ อ๋อ อันนี้เป็น number เวลาเรากดอันนี้ ก็ต้องหยอดขั้นตอนการซื้อสัมผัสหน้าจอ สัมผัสหน้าจอเลือกวิธีการชำระเงิน เนี่ย